ก็รายงานว่ารถไฟไม่ได้เบรกได้เหมือนรถยนต์ดังนั้นเนี่ยก็เขาบอกเหมือนที่เราบอกเลย
อันนี้ถูกต้อง
ใช่
ก่อนจะข้ามจุดตัดหยุดดูแค่ไม่กี่วินาที จะเพิ่มความปลอดภัยให้เราเนี่ยได้ใช้ชีวิตอยู่ไปอีกนานเลยครับ
ฮะ
อืมแถวบ้านพี่กิ้งมีจุดตัดทางรถไฟแบบเนี้ย
อืม
ก็จะต้องจอดดูจอดแบบจอด
ถูกต้องแล้ว
ใช
ดูก่อ่นเลยอ่ะเนาะเพื่อความปลอดภัยดีกว่านะคะ
อืม ครับ
เช้านี้คุณผู้ชมถ้าอยากจะบำรุงเส้นผมไปใช้มาแล้วนะสเปรย์คุณใหม่แค่ฉีดหอมจริงๆ
เออ
กลิ่นเหมือนออกมาจากสปาเลยค่ะ
ครับ
ผมอยู่กับคุณใหม่และสเปรย์คุณใหม่ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะก้าวขาสวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะวันนี้มีหนึ่งประโยคนะคะอยากจะมาฝากบอกกับคุณผู้ชมว่าความจริงใจไม่ใช่แค่คำพูดแต่คือการกระทำที่มันชัดเจนค่ะวันนี้ใหม่จะตั้งใจมาขายความจริงใจตั้งใจมาขายความแตกต่างรวมทั้งตั้งใจมาขายผลลัพธ์บนหนังหัวเจ้าของแบรนด์ค่ะเพราะว่าใช้เองใช้จริงใช้ก่อนใครสเปรย์คุณใหม่นะคะตอนนี้ก้าวเข้าสู่ปีที่สองแล้วค่ะแล้วคนเป็นแสนแสนและล้านคนนะคะเขาการันตีค่ะเขาบอกเลยว่าเขาใช้อย่างต่อเนื่องเป็นประจำมันมีความเปลี่ยนแปลงและเห็นผลต้องบอกก่อนเลยว่าเก่าเนี่ยกำลังจะไปแล้วค่ะและตอนนี้ค่ะใหม่กำลังมาค่ะ
โอ้โฮ
เป็นโฉมใหม่ค่ะนี่คือผู้ใช้จริงเป็นแสนแสนและล้านคน
ครับ
สูตรเก่าว่าดีอยู่แล้วแต่ว่าสูตรใหม่โฉมใหม่ดีขึ้นกว่าเดิมพรีเมียมกว่าเดิมเปิดตัวที่นี่ที่แรกรายการแรกเลยค่ะแล้วก็กลับมาตามคำสัญญาวันนี้พร้อมแล้วค่ะกับสเปรย์คุณใหม่นะคะบอกแล้วปรับโฉมใหม่อัปเกรดใหม่สารสกัดใหม่ๆแต่สิ่งที่ดีนะคะก็ยังคงเดิมอยู่นะคะและบอกเลยว่าเข้มข้นขึ้นนะคะ
อืม โอ้ ครับ เออ
ถ้าหากว่าใช้อย่างเป็นประจำรับรองเลยค่ะว่าเปลี่ยนแปลงอะไรไม่ดีใหม่ไม่ทำอะไรไม่เห็นผลใหม่ไม่ขายและโฉมใหม่สูตรใหม่เนี่ยนะคะที่บอกว่าดีขึ้นกว่าเดิมเนี่ยนะคะเพราะว่ามันอัปเกรดสารสกัดไปอีกค่ะความเข้มข้นเดี๋ยวจะเห็นเลยค่ะว่าเข้มข้นกว่าเดิมวันนี้อยากให้คุณค่ะฟังใหม่ให้จบฟังจบแล้วผมมาแน่นอน
เออ ยังไงครับ
จุดเริ่มต้นนะก้าวบอกเลยค่ะมันคือผมกองนี้เลยที่ทำให้พี่รู้ตัวเองว่าผมของตัวเองร่วงจนหัวล้าน
เยอะเหมือนกันนะพี่ใหม่นะ
มันร่วงที่พื้นเดี๋ยวดูนะ
โอ้โฮ
ขึ้นมากำที่มือเนี่ยตกกระจายมากว่าตัวเองแพ้อะไรหรือเปล่าหรือเป็นโรคอะไรหรือเปล่านะคะและอยากให้เห็นภาพชัดๆสมัยอดีตค่ะซ้ายมือค่ะร่วงจนเห็นหนังหัวขาวๆให้ตะกล้องซูมมาชัดๆเทียบเลยค่ะแสกเดียวกันแทบจะเป็นคนไม่มีหนังหัวขาวๆแล้วค่ะ
ครับ แน่นแบบดำทั้งแถบไปแล้วนะพี่
ถูก ชุดแดงเห็นไหมคะก้าวคุณผู้ชมค่ะเงยหน้าขึ้นมามองค่ะสาวชุดแดงคือใหม่สุคนธวาไข่ดาวสามฟองค่ะวันนี้ซ้ายกลางขวามันค่อยๆขึ้นทุกอนูเลยค่ะสินค้าดีหรือไม่ดีนะคะอยากให้คุณผู้ชมค่ะดูผลลัพธ์ที่หนังหัวเจ้าของแบรนด์ว่าหนังหัวเจ้าของแบรนด์เนี่ยมันมีความเปลี่ยนแปลงแล้วใช้อย่างต่อเนื่องมั่นใจทำได้ทุกทรงค่ะ
ครับ ครับ
ดูน้ำสเปรย์กันเลยค่ะสีม่วงเข้มข้นจากอัญชันเลยค่ะเข้มข้นแต่ไม่เหนียวเหนอะหนะนี่คือเข้มข้นสุดๆเลยค่ะกลิ่นหอมมากเขาบอกว่าเป็นสเปรย์กลิ่นสปานะคะหอมที่สุดในท้องตลาดไม่ต้องล้างออก ร่วงตรงไหนนะคะ ฉีดตรงนั้นเลยค่ะ ที่คุณมีปัญหานะคะอ่ะไม่ว่าจะเป็นกลางกระหม่อมนะคะหรือว่ารอยแสกตัว
ครับ
เอ็ม ตัวง่ามหรือบางคนหัวไม่ล้านผมไม่ร่วงก็ฉีดแบบรอยแตกปลาย ตรงเส้นที่แตกปลายได้ค่ะ ปล่อยให้เขาซึมเข้าสู่หนังศีรษะนะคะ เพราะว่าแห้งไวซึมไวไม่ต้องล้างออก นอกจากหอมที่สุดในท้องตลาดแล้ว ใหญ่สุดในท้องตลาดด้วยค่ะ
จริงครับ
และที่พูดมานะก้าวคุณผู้ชมขาใช้แล้วเห็นการเปลี่ยนแปลงภายใน เจ็ด วัน มันจะทำให้ผมที่คุณเคยร่วง ไม่ค่อยร่วง แทบจะไม่ร่วงเลย สารสกัดใหม่ขายความต่างบอกแล้วค่ะ เป็นเจ้าแรกเจ้าเดียวเลยค่ะ ที่รวบรวมสารสกัดสีดำสี่ชนิดนะคะ อยู่ในสเปรย์ผมคุณใหม่ที่นำเข้าจากเกาหลีค่ะ มีอะไรบ้างไข่มุกดำข้าวดำงาดำถั่วดำโสมเกาหลีอัญชันค่ะ มีสารสกัดที่นำเข้าจากเยอรมันและบอกเลยค่ะ สารสกัดที่มันอัดแน่นทรงพลังกว่า ยี่สิบ ชนิด ใหม่จัดโปรสุดพิเศษให้เราค่ะเป็นโปรแรงกลางปีนะคะ
ครับ
จัดให้ก่อนใครเจ็ดชิ้นจ่ายเพียง เก้าร้อยห้าสิบเก้า ค่ะ
โอ้ ราคาดีด้วย
ต้องบอกว่าราคาเต็มเกือบ เก้าพัน บาทนะคะ วันนี้ เจ็ด ชิ้นคุณได้อะไรไปบ้างคุณจะได้สเปรย์คุณใหม่
ครับ
อันนี้ยืนสวยๆแล้วหนึ่งแถมไปเลยอีกหนึ่งค่ะ
อืม
ไม่พอค่ะ ฝากน้องก้าววางข้างๆค่ะ
ได้เลยครับ
อีกหนึ่ง
ครับผม
ได้ สาม ขวดไปแล้วใช้ได้ขั้นต่ำ เก้า เดือนบางคน หนึ่ง ปีค่ะ และไม่พอค่ะ ใหม่แถมไปเลยค่ะ สบู่สครับกาแฟนะคะ ระเบิดขี้ไคลค่ะ ไปอีก สี่ก้อนค่ะ
อื้อฮือ
ใช้ได้ทั้งพ่อแม่แล้วก็ลูกสองคนหรือป้าข้างบ้านหรือเพื่อนที่ออฟฟิศค่ะเจ็ดชิ้นนี้นะคะ
แน่น ๆเลย
เกือบ เก้าพัน คุณจ่ายเพียงแค่ เก้าห้าเก้า ค่ะ ต้องบอกเลยนะคะว่าส่งฟรีเก็บเงินปลายทางนะคะ รูดบัตรได้จองสิทธิ์ก่อนได้ เฉพาะ หนึ่งร้อย สายแรกเท่านั้นที่โทรมาที่ ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สี่ หนึ่ง แปด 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 แอดไลน์ได้ที่ at sign คุณใหม่ค่ะหลายคนถามว่าเฮ้ยตัวสบู่สครับกาแฟระเบิดขี้ไคลมันดียังไง
ครับ
คนที่มีแบบว่าขี้ไคลดำๆตรงคอตรงข้อพับขาหนีบซอกขาตรงก้นต่างๆนะคะ สามารถขัดได้ทุกวันเลยค่ะ คุณจะรู้สึกได้เลยค่ะว่าจั๊วสว่างออร่ามากขึ้น หนึ่งถึงสอง step ค่ะ
โอ้โฮ สว่างจริง
นี่คือสิ่งที่ใช้แล้วครั้งแรกที่ไคลออก ไม่ต้องเสียเงินเข้าสปา สามสี่ พันโทรมาเลยค่ะ ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สี่ หนึ่ง แปด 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 แอดไลน์ได้ที่ at sign คุณใหม่ เจ็ด ชิ้นนี้ เก้าห้าเก้า เท่านั้นไปดูโรงงานกันบ้างค่ะ
อืม
บอกเลยค่ะ ใช้ความต่างนะคะ เพราะว่าอะไรคะ คุณภาพมาตรฐานคุณภาพต่างๆนะคะ ต้องดีค่ะ
ครับ
หัวสเปรย์เนี่ยนะคะ ต้องดีที่สุดค่ะ ในการสั่งซื้อเนี่ยรายได้ส่วนหนึ่งนะคะ จะนำไปช่วยเหลือทางมูลนิธิรามาธิบดี และบอกเลยค่ะว่าใหม่ได้ร่วมสร้างอาคารอุบัติเหตุและฉุกเฉินนะคะ รวมทางเครื่องมือทางการแพทย์กับทางโรงพยาบาลราชวิถีด้วยค่ะ
ครับ
ต้องบอกเลยว่าใครที่ร่วมอุดหนุนแบรนด์คุณใหม่คุณยังได้บุญอีกด้วย เหลือ สิบ เซตสุดท้ายแล้วค่ะ
รีบโทรครับทุกคน
เจ็ดชิ้นนี้ เจ็ด ชิ้นนี้ตรงข้างหน้า เกือบ เก้าพัน คุณจ่ายเพียงแค่ เก้า ห้าเก้า นะคะ โทรมาเลย ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สี่ หนึ่ง แปด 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 คุณจักรพันธ์เขาโทรเบอร์นี้
โอ้โหคุณจักรพันธ์เป็นหนักนะ
เขาเคย กรรมพันธุ์หัวล้านหลังใช้สเปรย์คุณใหม่อย่างต่อเนื่องนะคะ
ครับ
เขาบอกเลยค่ะว่าเปลี่ยนเลยค่ะผมดกดำหนามากขึ้นพี่ปิ๊กค่ะ
โอ้ หนาจริง
บอกเลยค่ะ คนนี้ก็ล่วงกรรมพันธุ์หัวล้านมีลูกสองแล้วค่อยๆล่วงหลังใช้สเปรย์คุณใหม่
ครับ อื
ผมหน้าม้ามาแล้ววันนี้ก็มาเห็นไหมน้องก้าวดกดำเงางามมากค่ะ
ม ครับจริง
เหลือสองเซตสุดท้ายค่ะ
โอ้โหทุกคน
ย้ำศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สี่ หนึ่ง แปด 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 add ไลน์ได้ที่ at sign คุณใหม่ เจ็ดชิ้นนี้ เก้าห้าเก้า ส่งฟรี เก็บเงินปลายทางรูดบัตรได้ จองสิทธิ์ได้ไม่มีการบวกเพิ่ม โฉมใหม่นี่นะคะ ต้องบอกก่อนเลยค่ะ เป็นสูตรใหม่นะคะ ดีกว่าเดิมอัปเกรดเพิ่ม ความเข้มข้นเนี่ย เพื่อความผมหนาดกดำเงางาม บอกเลยค่ะกล่องพัสดุแน่นๆเห็นไหมคะ
ครับ โอ้โหกล่องใหญ่ด้วยนะส่งไปอะ
นี่คือสเปรย์สาม
หมดแล้วพี่ใหม่
หมดแล้วค่ะไม่ขอถามการตลาดพี่เพิ่มให้อีกแค่ ยี่สิบ เซตสุดท้ายและจะไม่เพิ่มเพราะของแถมเต็มแน่น
เอา รีบครับทุกคน
นี่คือสเปรย์สามกล่องใช้ได้เกือบปี และสบู่สครับสี่ก้อนใช้ได้ทั้งบ้าน เจ็ดชิ้นนี้ค่ะ เก้าห้าเก้า ย้ำส่งฟรี เก็บเงินปลายทาง รูดบัตรได้ จองสิทธิ์ได้นะคะ ไม่บวกเพิ่ม มั่นใจได้เลย หมดเซตนี้แล้วคุณจะรักผมค่ะ
คุณใหม่กับสเปรย์ที่อัปเดตสูตรใหม่เข้มข้นมากขึ้นนะครับ มีปัญหาเรื่องเส้นผมอยากให้ลองเปิดใจกับสเปรย์คุณใหม่ขอบคุณมีปัญหาเรื่องเส้นผมอยากให้ลองเปิดใจกับสเปรย์คุณใหม่มีปัญหาเรื่องเส้นผมอยากให้ลองเปิดใจกับสเปรย์คุณใหม่ขอบคุณพี่ใหม่มากๆครับ
ขอบคุณค่ะ
วันนี้เขาจะครบเซตเลยนะ ไม่ใช่แค่ผมสวยนะ
อืม
สบู่ก็ขัดผิวสวยด้วย
อืมอ่ะก็จับจองกันได้นะครับคุณผู้ชมวันนี้หมดเวลาลงแล้วนะครับเดี๋ยวเราส่งท้ายไปดูภาพความสวยงามตระการตากันหน่อยปีนี้เนี่ยฝรั่งเศสกับคอสตาริกาเขาเป็นเจ้าภาพจัดการประชุมว่าด้วยเรื่องของมหาสมุทรฮะโดยองค์การสหประชาชาติครับเมื่อช่วงค่ำคืนวันศุกร์ก็เลยจัดพิธีแปรขบวนโดรนแสงสีเสียง
ฮะนี่โดนเหรอ
โดรนครับที่เมืองนีสข้องฝรั่งเศสนะฮะจำลองโดรนนะบนท้องฟ้าแต่ทำเหมือนกับว่าเป็นโลกใต้ทะเล
โอ โอ
โอ้สวยงามจริงครับคุณผู้ชมมีปลาวาฬมีแมงกะพรุนออกมาแหวก้
โอ
ว่ายสวยงามขนาดไหนติดตามพร้อมกันได้เลยอ่ะวันนี้เราสามคนลาไปก่อนนะครับแล้วพรุ่งนี้กลับมาเจอกันตีห้าครึ่งเหมือนเดิมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ